หนูไม่กินนี้
ตับนั่นน่ะ
ไม่กินตับ
หากินหมูกินหมู
อยากกินหนู
อืม
เออหนูอยากกินหนู
กินเลยกินเลย อ้ามอ้ามทำ ทาปากกว้างๆอ่า นั่นไงหมดเลย <laughs> อย่าอ่ะเขากินว่าอ้าปากกว้างๆอ่า อืม อร่อย อร่อยปะ
ลงกับ
อ่ะ นะกินห่างกันครับมา เราจะได้กิน ทั้งน้อย มีทั้งน้อยอีกห่อหนึ่ง
อิ่มแล้ว
อ่ะกินก่อนกินก่อนแน่ไม่ได้กินก่อน
แน่เดี๋ยวค่อยกินหนม เดี๋ยวค่อยกินหนม
อิ่มแล้ว
กินให้กินให้หมดก่อนหนูต้องกินให้หมดหนูต้องหนูจะกินให้หมดไหมเหรอ
อิ่ม
เดี๋ยวนี้ค่อยกินเดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาให้
อืม กินด้วยก่อน
เดี๋ยวตาคุณตาไม่ให้นะคุณตาบอกต้องกินข้าวให้หมดก่อน
หนูจะไปส่งพ่อ
อืม
หนูไม่กิน
ให้หมด กินอีกหน่อยกินอีกหน่อย
แหละ
แย่
เย่ เย่
แหละ
นี่กินแข่งกันเปล่า
แหละ
แหละกินแข่งกันเปล่า
แหละ
แหวะอะไรเรา กินแข่งกันหรือเปล่าล่ะ
อนุกินผักด้วยอ่ะ
หนูไม่กินผัก
อ้าวมันหนูไม่กินผักอ่ะ ทำไมหนูไม่กินผักล่ะ
กินหมดกินหมด อ่าเก่งมาก เก่งมากเลย เขาจะหมดแล้วเนี่ย อืมเขาก็หมดแล้วด้วย
วาย
ไหวรีบกินเลยเร็ว อืมอร่อย
พอ
อร่อยร้อน ค่อยๆกิน นี่อันนี้ตัดครึ่งหนึ่ง เยอะไป ตัดครึ่งหนึ่ง อันไหนใหญ่ๆแล้วก็ตัดครึ่งหนึ่งตัดครึ่งหนึ่งตัดครึ่งตัดครึ่งหนึ่ง
โอ้ โอ้ ทำมาตอนน่ะ เงินต้องของทุก อันน่ะ
ตักได้ตักได้กินเลย อืม อร่อยเนาะอร่อย แต่รีบกินเดี๋ยวมีไอติมรออยู่ ไอติมรออยู่ ไอติมรออยู่ อ๋อมาด้วย